สวัสดีค่ะ วันนี้น้องซาต้านะคะก็ได้เงินรางวัลนะคะ และซาต้าก็อยากได้ตัวนี้แม่ก็เลยซื้อให้นะคะ แต่แต่ซาต้าต้องช่วยแม่ออกนะคะ นี่น่ารักมาก
บาร์บี้ของแท้
เรามาช่วยกันแกะกันเลยไอ้ดูด้านหลังก่อนนะคะ
หนูสัญญาว่าอะไรคะ
นี่ สัญญาว่าจะเป็นเด็กดี
ไม่ใช่แล้วทำไมจะเก็บของเล่นอันนี้ทำไม
ให้ดีๆค่ะ
ห้ามหายนะ
ค่ะเออ อึ๊บ ปีด เอาด้านนี้แล้วกันเนาะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องขอสมาธิในการแกะแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องน่าจะเป็นร้านนะคะ
โมจิอยากได้ โมจิอยากได้โมจิยืนมองดู
เล่นยากมาก โอ้ มาแล้ว มาแล้ว วิธีการทำผมนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ซาต้าทำไม่เป็นก็เลยต้อง
เป็นบาร์เบอร์
บาเบอร์เลยล่ะ
มีอะไรบ้าง
นี่มีรองเท้านางด้วย ตัวอีก็
มีบาร์บี้หนึ่งตัวรองเก้าอี้หวีไดร์เป่าผม แล้วก็อุปกรณ์ทำผมต่างๆนานานะคะ
การเล่น
แล้วก็มีเด็กตัวนี้ตัวหนึ่ง
เออจะแกะยังไงโอ้ยใส่กรรไกรมา ลืม
ระวังไปตัดโดนรองเท้านะ
โอเค
ระวังมือค่ะ ระวังตัดชุดขาดนะ
น่าจะเป็นกิ๊บ
ระวังผมขาด อ้าย เสียวจังวะ ตัดจากข้างหลังได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เออ นั่นแหละ
อันนี้ตัด ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เราตัดไปแล้ว อืม ตัดยากมาก
โอเคเดี๋ยวช่วยซาต้าก่อนนะ
แล้วยัง โอเคค่ะซาต้าก็แกะใกล้ใกล้ใกล้จะแกะเสร็จนะคะ ตอนตอนที่ซาต้าจะลองแกะตัวนี้นะคะ บาเซียวมากตรงผมนะคะ เพราะว่าผมใกล้จะหลุดเลยแต่ถ้าเป็นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นผมปลอมนี่ลองให้เพื่อนๆจับ จับสีมันจะเป็นผมปลอม มีผมปลอมทั้งหมด สามอัน
อืม
อ๋อไม่ใช่ ใช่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 สามอันนะคะดูเป็นสามอัน ส่วนก็จะมีอุปกรณ์ทำผมต่างๆ อันนี้คืออะไรคะ
ที่หนีบผม
ที่หนีบผม อะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะ
หากล่องมาใส่ หากระเป๋ามาใส่เลย
ใช่ เพราะว่าเราไม่มีกระ
มันเป็นเล็กๆ ระวังจะหาย โอเคยัง
โอเคแล้วค่ะซาต้าขอตัวไปเล่นนะคะ บ๊ายบาย